สวัสดีครับอยู่กับผมที่ช่อง Diy ทุกอย่างที่คิดได้นะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการปลูกกล้วยอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับนั่นก็คือกล้วยที่ปลูกโดยไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับแต่ว่า ใช้ มูลสัตว์ คือขี้วัวนั่นเองนะครับนี่มีแต่ขี้วัว อันนี้คือปลูกใหม่นะครับนี่ ก็จะประมาณนี้เนาะเออ นี่ครับ ขี้วัวล้วนๆนะครับ ที่มัน ตากแห้งแล้ว ตัวที่มันโตก็จะ อ่าอันนี้คือปลูกไว้กินเองนะครับ <laughs> อ่าจะเห็นได้ว่านี่ครับ ก็เริ่มให้ผลผลิตนะครับนี่ก็ขี้วัวล้วนๆนะครับเอามาใส่ เยอะมาก จากคอกวัวตรงนี้นะครับ วิธีปลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะ ก็จะขุดเอาต้น ต้นที่เราจะเอาไปปลูกนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้ก็ขุด ขุดไปแล้วนะตอนขุดผมไม่ได้ถ่ายนะคือจะมาพูดให้ฟังคร่าวๆก็ต้นประมาณนี้นะครับ หรือจะต้นเล็กกว่านี้ก็ได้ก็แล้วแต่ใคร อยากจะทำนะ ก็เอา ขี้วัวใส่นะครับ เป็นกระสอบเลยนะแต่ละ แต่ละกอ ก็บำรุงหน่อยนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย ก็ เป็นอย่างที่เห็นนี่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังออก อาจจะไม่ ไม่งามเหมือนเคมี นะแต่ว่าก็ นี่ครับ ก็มาให้ดูกันนะครับ พ่อปลูกไว้กินเองนะครับทานเอง ไม่ใส่สารเคมีเลย พอดีวันนี้กำลังจะขยายไปปลูก แต่ตรงโน้นนะครับ นี่ครับ ปลูกไปตาม ความรู้สึกนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ครับ ก็ออกมาเรื่อยๆ มันจะไม่ ใหญ่เหมือน แต่มันก็เป็น กล้วยที่พอดีพอดีนะครับ ผมว่าผมชอบทานแบบนี้มากกว่า ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ มาตรงนี้ดู มันจะไม่ออกแบบ เอ่อเวอร์วัง แต่มันก็ ออกมาให้เรากิน เรื่อยๆนะครับจะไล่ๆมา ด้วยมูลสัตว์ทั้งนั้นนะครับปุ๋ย นี่ นี่ครับ ก็ปลูกคา ไปด้วยนะครับแซมๆไปด้วย ก็มาให้ดูครับ เผื่อใครอยาก จะปลูกนะครับ นี่ก็จะมีขี้วัวล้วนๆนะครับ ครับ โอเค คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับเอาไว้ให้ดูเฉย แล้วค่อยไปเจอกันใหม่ครับในคลิปต่อไป สวัสดีครับ